รุ่นพี่ฟูจิโอกะน่ะ เขาเป็นประธานนักเรียนเมื่อสองปีที่แล้วนะ แล้วเขายังเป็นลูกคนเดียวของเจ้าของโรงพยาบาลด้วยละ แถมเขายังเป็นคนหัวดีได้คะแนนสอบต้นๆของประเทศด้วยนะ ใช่ใช่ทั้งหล่อทั้งใจดี แถมยังไม่มีใครไม่ชอบเขาเลยละ เจ้าของช่องนี่แหละคนหนึ่งเนี่ย รุ่นพี่เขามีแต่คนเคารพ และเขาก็เป็นประธานนักเรียนจนกว่าจะเรียนจบด้วยนะ แต่ว่ารุ่นพี่กับยูคาริจัง เบรกที่ สิบสาม ทั้งคู่ดูเหมาะสมกันดีจังเลยนะ เธอว่างั้นไหม เออ ตอนนั้นยูคาริจังก็อยู่สภานักเรียนเหมือนกันด้วยนะก็เลยทำให้พวกเขาได้อยู่ด้วยกันบ่อยๆนะ และมันก็อาจจะทำให้ทั้งสองคนได้คบกันก็ได้ ฉันได้ยินมาว่าพวกเขาเลิกกันหลังจากที่รุ่นพี่เรียนจบนะ รุ่นพี่เข้าไปเรียนในที่ไกลๆ เขาเลยต้องไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนะนะ ฉันรู้สึกเขินจริงๆเวลาที่เห็นพวกเขาอยู่ด้วยกันนะนะ เฮ้ไอเราก็พอจะเดาออกอยู่หรอก ถึงเมื่อก่อนเขาจะเป็นอดีตแฟนของอิจิระซัง แต่ยังไงเขาก็ยังเป็นคนพิเศษสำหรับเธออยู่ดีนั่นแหละ ถ้าเราเป็นเขาคนนั้น อิจิระซังจะชอบเราหรือเปล่านะ ฉันขอตัวกลับโรงแรมก่อนนะ เพราะงั้นนั่นเลยเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้อิจิระซังอารมณ์ไม่ดีสินะ เพราะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นหรือเปล่านะ หรือหรือว่าเธอกำลังเศร้าอยู่นะ หา มันต้องไม่ใช่แบบนั้นอยู่แล้วสิ พวกเขาไม่ใช่คนแบบนั้นซะหน่อย โยริจังมีค่ากับรุ่นพี่จะตาย หืม โอ้ยบ่หูดอก อย่าหูไปถามมุนนะ เฮ้อทำเหมือนฉันกล้านะ ทุกอย่างกำลังไปได้ดีแท้ๆ แล้วทำไมแฟนเก่าอิจิระซังถึงโผล่มาได้เล่า โอ้ยสงบจิตสงบใจไม่ได้เลย เฮ้ อ้าว นายตอนนั้นนี่นะ ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ ดีใจจริงๆที่พวกเราได้เจอกันอีกครั้ง พอดีฉันหายูคาริจังอยู่นะ เออ แต่กูไม่ยินดี อิจิระซังอยู่ในห้องนะครับ ถ้าไปถามที่เคาน์เตอร์เขาน่าจะบอกนะครับ ขอบคุณที่ช่วยนะ เธอไม่ชื่อว่าอะไรอะ ววาตารินาโตะครับ เธอเป็นเพื่อนยูคาริจังงั้นสินะ ฉันฟูจิโอกะโซอิจิโร่ ยินดีที่ได้รู้จักนะวาตาริคุง อะไรกัน เขาดูเป็นกันเองสุดๆเลย เออฉันได้ยินว่านายไปเดท เออผมกับอิจิระซัง เออครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ๆเราพูดอะไรเนี่ย นายรู้หรือเปล่า ว่าตอนสมัยมต้นเลย นักเรียนคนอื่นต่างพากันออกไปเที่ยว ส่วนฉันก็แต่อ่านหนังสือสอบนะ พวกเราติวหนังสือด้วยกันหลังเลิกเรียน และทำงานที่สภานักเรียนด้วยกัน พูดไปก็จนคิดถึงแหน่ขิงสินะ เขาดูเป็นผู้ชายใจดีและจริงใจ และเราก็ไม่สามารถที่ทำแบบเขาได้ เอานี่ ฉันซื้อของมาฝากทุกคนด้วยนะ ฝากไปแบ่งกันด้วยล่ะ เขาเป็นผู้ชายในอุดมคติของอิจิระซังชัดๆ แล้วเราจะชนะผู้ชายคนนี้ยังไงเนี่ย เพราะงี้สินะ จึงทำให้อิจิระซังรู้สึกไม่ดีนะ อิจิระซังยังมีความรู้สึกต่อเขา ถึงแม้จะเลิกกันไปแล้ว นาวคุงทำใจดีๆไว้นะ สะสะสึเออถ้าฉันกลับมาฉันจะมาเล่นน้ำเป็นเพื่อนนะ ลืมสนิทเลย หืม ไม่ต้องทำหน้าแบบนั้นหรอก พอเห็นหน้าของนายแบบนี้ฉันก็โกรธไม่ลงเลยจริงๆ หา เออ ขอโทษนะ ฉันผิดเองละ นาวคุง เฮ้ เดเดี๋ยวดิ ร่าเริงเข้าไว้นะ ถือว่านี่เป็นของขวัญจากฉันละกัน ยายนี่นี่ เฮ้ ให้ตายเถอะยายนั่นไม่คิดจะถามเหตุผลเลยหรือไง เออ เออ เรารู้ดีว่าเราเป็นผู้ชายที่ดีให้อิจิระซังไม่ได้ ไม่นึกไม่ฝันเลยนะ ว่ายูคาริจังจะมีแฟนแล้วนะ่ะ อะไรกันที่ทำให้เธอเปลี่ยนไปมากขนาดนี้เนี่ย คนคนนั้นคงจะเป็นวาตาริคุงใช่ไหม ก่อนหน้านี้ฉันก็ได้คุยกับเขาอยู่บ้างแล้วนะ เราคุยเกี่ยวกับเรื่องที่เราเดทกันด้วยนะววาตาริคุงกับรุ่นพี่ เปล่าไม่มีอะไรหรอก งะงั้นเหรอคะ ฉฉันน่ะนับถือรุ่นพี่มาโดยตลอด และไม่เคยลืมเรื่องที่รุ่นพี่เคยช่วยฉันเอาไว้ ฉฉัน ฉันอยากทำให้มันชัดเจนไปเลย เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม ฉันยังรอเธออยู่ทุกครั้งที่หายใจ โอ้โคตรน้ำเน่าเลย เดเดี๋ยวก่อนสิคะ ฉันจะไปรอเธออยู่ที่ร้านอาหารริมหาดนะ ทุ่มหนึ่งของวันนี้ ฉันหวังว่าจะได้คำตอบจากเธอนะ จะ ฉันไปไม่ได้จริงๆค่ะ ฉันจะรอ อ่า แล้วก็ ชุดว่ายน้ำตัวนั้นน่ะ ฉันน่ะแตกต่างจากผู้ชายคนอื่น และฉันก็ไม่เคยกับเธอเลยสักครั้ง และฉันก็จะเป็นคนเดียวที่แตกต่างจากผู้ชายคนอื่น เพราะงั้นยูคาริจัง พวกเราน่าจะมา ไม่สวยเลยสักนิด ไม่เหมาะกับเธอเลยแม้แต่น้อย ถ้าให้พูดตรงๆ มันดูแย่มากเลยละ ไอ้เอ้ย อะ เออ ฮะ เอ๊ะคะคุณทาจิบานะได้ได้ยินหรือเปล่าคะ ไม่รู้สิ ฉันเพิ่งมานะ นายแว่นฝากให้มาบอกว่า เรื่องแรกคือให้พวกเราไปรวมตัวกันที่ล็อบบี้ และไปหาอาหารทานด้วยกันนะ เพราะว่าที่นี่ไม่มีบริการอาหารนะ อีกเรื่องก็คือนาโอคุงกังวลเรื่องของเธอมาก ที่จะบอกก็มีแค่นี้แหละ วาตาริคุงเขา ไม่พูดอะไรเลย ตั้งแต่ที่เขาได้ยินเรื่องของฉันกับรุ่นพี่ เฮ้ยวาตาริ ได้ยินมาว่าแฟนเก่าอิจิระสั่งมาด้วยสินะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ฉันรู้สึกเหมือนโดนทรยศยังไงไม่รู้เฮ้ย ฉันเชื่อว่าอิจิระซังน่ะใสซื่อแบบนั้น ไม่คิดเลย ว่าจะเคยมีแฟนมาแล้วอ่ะ ผู้หญิงนี่เข้าใจยากชะมัดเลย เป็นถึงเด็กมหาลัยเลยสินะ ซึ่งต่างกับพวกเราจริงๆ แค่คิดฉันก็รู้สึกแพ้แล้วล่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ นายมีทาจิบานะซังอยู่แล้วไม่ใช่หรือไง เอ๊ะ มะไม่ใช่เจอฉันกับเจนั่นน่ะเป็นแค่เพื่อนสมัยเด็กกันเท่านั้นแหละ โอ้จริงอะ ถ้างั้นฉันลองไปสารภาพรักกับทาจิบานะซังดูดีไหมนะอ๋อ อิจิระกับทาจิบานะมีตัวเลือกเพิ่มอีกแล้ว แถมเธอยังดูไม่ยากด้วยนะ ใช่ไหมล่ะ ฉันเดิมพันเลยว่าใครๆก็สามารถคบกับเธอได้ เฮ้ย ยายนั่นนะ ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นซะหน่อย คอมเมนต์จากคนแปลนะครับ มีเพื่อนพูดแรงขนาดนี้กูเลิกคบไปนานแล้วไอ้ เฮ้ย เดอะนั่นก็แค่ไม่ใช่ยายนั่นที่ฉันรู้จักนะ ถึงยายนั่นจะดูเป็นผู้หญิงง่ายๆก็เถอะ แต่ว่านะ ใครๆก็สามารถจีบยายนั่นได้ นั่นไม่จริงหรอกยายนั่นนะไม่ใช่คนแบบนั้น อ๋อ แย่ละสิ ก็พวกนายรู้จักกันมาตั้งนานเนี่ยนะ เออ ไม่ใช่ แล้วทำไมเราต้องปกป้องยายนั่นด้วยเล่า อืม อืม คุณจิบะนะ พอดีฉันมีเรื่องต้องไปจัดการน่ะ ช่วยบอกทุกคนว่าฉันไปร่วมงานไม่ได้ทีนะ จะไปหาเจ้านั่นเหรอ อืม แต่ถึงจะอย่างนั้นก็เถอะ แต่ฉันไม่เคย ไม่เคยเลย ไม่เคยจริงๆ ฉัน ฉันน่ะ ไม่เคยคบหรือเดทกับใครมาก่อนเลย สักคนก็ไม่เคย แม้แต่รุ่นพี่ฟูจิโอกะ ฉันก็ไม่เคยมีความสัมพันธ์แบบนั้นกับเขาเลย ฮะ อืม
年を取るたび離れ離れて、時には喧嘩することもあって、それでもきっと一番に思ってる。君のこと嫌いになるわけない。